ฮาน่าถูกขอแต่งงาน
ปลื้มปิ่ม รู้สึกว่า เออ
ร้องไห้ตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ร้องไห้แต่วันนั้นแล้วร้องไห้ล่วงหน้าไปแล้ว
ล่วงหน้าไปแล้ว
หลายอาทิตย์ วันนี้ก็เลยไม่ร้องแล้ว
วันนี้ไม่ร้องแล้ว
แต่ตีสามตีสี่ไม่แน่
ไม่แน่ เตรียมผ้าทิชชู่ไว้ให้พลอยแล้วพลอยถามพลอยบอกในรถว่า เฮ้ย พี่พี่ว่าหนูจะร้องไห้ไหม
ร้องไห้ไหม ทิชชู่ไม่ต้อง เอาขันน้ำมาเลยล้างหน้าไปเลย
เลย ร้องร้องแน่นอนแต่พลอยบอกว่าเฮ้ย
เออ
moment นี้ขนลุกพลอยไม่ร้องแต่พลอยขนลุก
รอวันแต่ง
พลอยขนลุก
โรคกระเพาะ
พลอยพลอยพลอยหิวข้าว
หิวข้าว IF IF ไม่ได้หิวข้าว
ไปหาเพื่อนบ้างแพนไปหาเพื่อนบ้าง
ไอ
One Congratulations เราปากตรงนี้เลยปะ
พลอยดีดๆพี่พลอยดีด
น่ารัก
แก้วอะไรอ่ะเพื่อน นี่หรอ
สูงอีกนิดนึง
เออ ใช่ ประมาณเนี้ย ใช่ อ้าวพลอย พลอยมาแล้ว
อะไรนะ
เสียง โอ้ยสวัสดีใกล้
จะพูดอีกนานไหมมุก ดูดูดูการหน้าพี่ว่า
<laughs>